มาพบกับผมนะครับโอมโอมโอม มาแล้ว นี่คือเกมอะไรก็ไม่รู้ เจียวไว้เจียวไว้ เจียวไว้ เจียวไว้ มา ต้องการ35ตัวเหรอ มา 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 มาดิมาดิอย่างนี้ต้องเจอ นี่หน่อยเฮ้ยจั่วจั่วจั่ว จั่ว จั่ว จั่วฟิงฟิงอะไรอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้ากดทีเดียวมันก็จะหมุนตัวขนาดแต่ถ้ากดสองทีมันจะแทงด้วย อุ้ยพี่เบิ้มมา ไม่ต้องเจอนี่หน่อยเป็นไงเร็วเร็วเร็ว โดนระเบิด อะไรอะไรอะไรอย่ามาเอาไว้เอาวอนอย่างนี้ เลือด เหลืออยู่อีกต้อยหนึ่งนี่กระโดดทัน ตาย ได้ไง ต้องเจอนี่หน่อยเป็นไง อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรฮะอะไร เฮ้ยกระโดดกระโดด นี่แหละไอตัวเนี้ย สมควรตาย ภาพติดตาเหรอภาพติดตาเหรอ มันติดตาเหรอมันติดตาเหรออุ้ยพี่เบิ้มมา อุ้ยสองตัวเลย บึ้ม อือ เฮ้ยกระโดดนี่นี่นี่มาทัน ตายมา นี่นี่ เอ้ยกูมียาแห่งความตายแล้วนะมึง บึ้ม ผ่านแล้ว ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห10,000กว่าจะเปลี่ยนร่างได้ตั้ง10,000 ตายไหม กระโดดเสื้อ กระโดด นี่ ด่านนี้ใช้ตั้ง53ตัวแม่งไม่ยอมกระโดดไอ้สัส เยอะเหรอ เยอะนักเหรอ เลเวล11แล้ว รู้แล้วไอ้สีม่วงคืออะไร เจอนี่หน่อยเป็นไง เหลืออีก11ตัว นี่ ลอนในลอน ในลอนในลอน ในลอนในลอน ว่าจะจบด้วยการกระทืบแล้วก็หน่อยแต่ได้ <coughs> เอ้ย เป็นไข้ไม่ไหว หัวใจเต้นตุบตับตุบตับเลย อยากกินขนมตุบตับเลย ไม่มีแล้ว นี่ซื้ออันใหม่ได้แล้ว เอาแกะ รางวัล เอ้ย ปะโถ อะไรอะไรอย่ามาอาไวอาวรณ์ไม่โดนไม่โดน อาย ดึม รำคาญมึงจริงๆมันจะลุกมาอีก อือ เออ ไม่ยอมตายง่ายๆหรอก เอ้ยยังไม่ตาย ฟรีคิกโรเจอร์เฮือ
ดื่มสุราอีกแล้วเหรอเพคะ
มงเท่งจะมงเท่ง พอแค่นี้ดีกว่า ไป ทำไมกดไม่ได้อะปะโถ ไม่ไงกดได้แล้ว เอ้า